ไปครับผม เหมาะมากครับในการเอามาใช้งานในเกษตรนะครับคันนี้เนาะสามารถบรรทุกข้าวได้นะครับบรรทุกปุ๋ยบรรทุกอะไรได้ครับคลิปนี้นะฮะผมจะพาทุกคนมาดูรถใหม่นะครับผมนะฮะในเกม Farming Simulator นะครับเป็นมอด Toyota Hilux Champ นั่นเองนะครับผมนี่คันนี้เลยนะครับผมนะฮะ ก็ช่วงนี้ก็กำลังเป็นกระแสนะครับผมนะฮะเราก็จัดมาซะเลยสักมีการตกแต่งในสไตล์ของน้าป๊อป สามดี นะครับก็จะมีคอกนะครับผมด้านหลังนะเป็นคอกไม้นะฮะนี่เอาไว้ใช้งานจริงนะครับผมแล้วก็นะครับจะมีนะฮะใส่ล้อทรงแบบออฟโรดนั่นเองทุกคนนะครับผมนี่นะผม ไฮไลท์เด็ดของคันนี้นะครับตัวล้อนี่จะเอียงได้ครับผมนะฮะนี่นะครับ แล้วก็ล้อเอียงแล้วก็วิ่งได้นะแล้วก็ตัวรถนี่สามารถยกสูงยกลงได้นะครับผมนะฮะ เขาเรียกประมาณว่าโหลดขึ้นโหลดลงได้นะครับเป็นระบบถุงลมนั่นเองนะฮะก็ภารกิจวันนี้เราจะลากนะครับผมคูโบต้านะฮะ ดี ซี เก้าสิบสาม นะฮะไปเกี่ยวข้าวนั่นเองนะฮะก็จะใช้ Hilux Champ คันนี้นะครับนี่เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับการใช้งานของตัวรถนะครับผมนะฮะนี่ ล้อนี่ก็ จะเป็นระบบถุงลมนะฮะ ขึ้นลงได้ครับผม นี่โยกเขาเรียกอะไรอะขึ้นลงได้ฮะปรับความสูงรถได้ครับเวลาลุยพวกงานเนี่ยแบบว่าน้ำนะครับน้ำท่วมนะฮะแล้วก็นี่ครับตัวล้อก็สามารถปรับได้เพื่อความสวยงามนะฮะในการโหลดนะฮะตอนโหลดเตี้ยนั่นเองนะครับนี่นะ เทเอาวิ่งเท่ๆทุกคนนะเวลาโหลดเตี้ยนะฮะนี่นะ วิ่งให้ดูครับเดินได้ครับผมวิ่งได้นะนี่ โอ้สุดจัดเลยคันนี้ครับ ยกสูงแล้วก็ปรับเป็นปกติได้ฮะประมาณนี้กำลังเหมาะทุกคนกำลังสวยเลยนะมากับล้อแม็กออฟโรดนั่นเองทุกคนนะครับพาดูมุมสว่างๆสักหน่อยนะครับภายในก็ผมไม่ได้เก็บรายละเอียดมาเยอะฮะมีแค่พวงมาลัยครับภายในผมไม่ค่อยได้เก็บรายละเอียดเพราะว่าส่วนใหญ่จะเล่นแบบว่าให้ดูรถภายนอกครับระบบไฟครับไฟเดิมนี่จะเป็นเหมือนไฟกลมนะทุกคนนะอันนี้มาแต่งเป็น แอล อี ดี นะฮะไฟเลี้ยวครับติดทุกดวงครับผมนี่ครับเท่ฮะคันนี้ปิดไฟไปก่อนก็เดี๋ยวเราจะไปนะครับลากอ่ารถเกี่ยวไปลงทุ่งนากันเลยนะครับผมก่อนที่จะไปรับชมก่อนที่จะไปรับชมภารกิจนะฮะขอคนลงไลค์แล้วกันเป็นกำลังใจให้ป๊อป สามดี นะฮะ ส่วนใครที่เข้ามายังไม่กดติดตามฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับผมนะฮะนี่ เสียงรถนี่ยังเป็น เดิมๆไม่ค่อยเหมือนไม่ค่อยสมจริงเท่าไหร่นะครับ ไม่ค่อยได้เก็บรายละเอียดเท่าไหร่เสียงรถ เพราะว่าเกมฟาร์มนี่ไม่ค่อย สมจริงเหมือนรถเกมรถแข่งทั่วไปนะครับในเรื่องของเสียงรถยนต์นะครับ แต่ว่าพวกรถเกี่ยวนี่ก็ ถือว่าใกล้เคียงใช้ได้ครับนี่อันนี้สามารถต่อ อ่าพ่วงลากได้ทุกคนนะวันนี้ ดี ซี เก้าสามนะครับ เป็นล้อแท็กแบบยางทุกคนนะฮะนี่สวยงามครับ ใครที่สนใจนะฮะสามารถจัดได้เลยครับคันนี้ ก็ ติดต่อไปที่เพจใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับแต่ผมจะพาไปเกี่ยวเลยแล้วกันนะ อ่ะขับรถไปครับผม ก็ยังอยู่กับแบบไทยนะครับของมะตูมภูริเดชเอง เราจะข้ามสะพานไปครับ ออกจากที่ล้างอัดฉีดนะฮะ ดีเราได้รถใหม่นะก็มาล้างสักหน่อยฮะ <laughs> คันนี้สวยทุกคนนะเอามาแต่งเนี่ยสวยงามมากครับผมก็ มีความชื่นชอบส่วนตัวนะครับ แต่โมเดลนี่ผมไม่ได้สร้างเองครับโมเดลเป็นโมเดลที่ซื้อมาครับผม แต่ว่าเอามาแต่งนะฮะ ก็เอามาลงเกมอื่นครับก็เลยเอามาแปลงเป็นเกมฟาร์มด้วยฮะ หลักๆเราก็เล่นเกมฟาร์มอยู่แล้วนะครับ ไปครับผม เหมาะมากครับในการเอามาใช้งานในอ่า เกษตรนะครับคันนี้เนาะสามารถบรรทุกข้าวได้นะครับบรรทุกปุ๋ยบรรทุกอะไรได้ครับ ถ้าเราต่อที่ลากนี่ นี่ครับ มาลากรถเกี่ยวได้ครับผม ทำมาหากินได้หลายอย่างนะคันนี้ <laughs> ก็จะลงเกี่ยวตรงนี้ฮะข้างๆโชว์รูมครับผม แต่ทางเข้าตรงนี้เปล่าวะทางเข้าน่าจะเป็นฝั่งนู้น <laughs> เออลัดมาเลยฮะทุกคนโหดมากครับ <laughs> เอาฮะ นี่ แหม่สวยจัดฮะ คันนี้ขาวสะอาดเลยทุกคน อ่ะเดี๋ยวผมจะถอยครับถอยแบบเซียนๆสักหน่อยนะฮะแอบข้างนะ โอเคครับผมเดี๋ยวเราจะลงเกี่ยวแปลงนี้นะฮะ กลางบันไดก่อน เครื่องครับ แหมใช้งานได้หลากหลายครับคันนี้นะฮะ ก็เห็นหลายท่านเอาไป อ่าเขาเรียกอะไรนะ ครับเอาไปประกอบ อ่าเป็นรถค้าขายได้นะครับขายกาแฟนะฮะขายอะไรต่างๆนะครับ เป็นทักฟู้ดนะครับผมนะฮะก็เหมาะมากครับคันนี้ นี่ผมไม่ได้โปรโมทนะฮะอันนี้เป็นความชอบส่วนตัวนะครับ <laughs> ไปครับผม แต่ว่ามีเงินนี่จะไปจัดครับสักคันนะฮะ นะป๊อปจะเอาไปทำรถบ้านนะครับผม อ๋อจะเอาไปในการท่องเที่ยวนะครับนี่เป็นไง คันนี้ผมปล่อยนะครับผมนะฮะ ว่าจะจัดโปรครับผมใครที่สนใจก็ ติดตามที่เพจไว้เลยนะฮะ ผมจะโพสต์ลงนะครับในเพจนะฮะ ฝากเข้าไปติดตามแล้วก็ กดไลค์ให้ด้วยนะครับผม ลงเลยครับนี่ นี่ เกี่ยวไม่ติดนะครับ เหมือนตรงนี้มันจะเป็น เป็นดินเนินดินนะทุกคนนะ ผมจะไล่ ข้างๆนี้ไปก่อนนะ เป็นเนินดินนะฮะ ดี ซี เก้าสาม นะฮะท่อจะอยู่ด้านบนนะครับผมนี่ ก็น่าจะอยู่ด้านบนตั้งแต่แรกนะ <laughs> เรื่องดีไซน์เนี่ย เพราะว่า รถมันอาจจะลงในน้ำได้ทุกคนเนี่ยเรื่องท่อนี่ น่าจะดีไซน์อยู่ด้านบนตั้งแต่รถรุ่นแรกๆเลยทุกคนเนาะนะฮะผมคิดนะฮะความคิดผมนะ เอาไว้ใต้ใต้ท้องรถนี่ไม่ค่อยเหมาะนะ เกิดอาการน้ำคงน้ำเข้าอะไรเงี้ยฮะ โอ้โห อันนี้เขาทำดินมาเพื่อไว้เล่นขุดเล่นอะไรนะทุกคน ก็เลยแบบว่า มองไม่ค่อยเห็นนะฮะเกะกะนิดเล็กน้อย <laughs> ไม่เป็นไรฮะเราก็ทำเท่าที่เราทำได้ฮะ ต้นไม้ต้นไม้โอ้ จะขึ้นไปทำไมเนี่ย เออนี่พอได้อยู่ครับผม พอได้พอได้ นี่ฮะ ดี ซี เก้าสาม นะครับคันนี้นะครับ คล่องตัวนะ คูโบต้านี่ทำไว้หลายรุ่นนะครับ โอ้โหอันนี้มันน่าขึ้นบนนี้ดีกว่า โอ้โหขึ้นเกี่ยวบนนี้เลยอะเดี๋ยว ก็มีตั้งแต่ ดี ซี หนึ่งศูนย์ห้า ครับผมที่ผมทำไว้นะ หนึ่งศูนย์แปด นะครับผมแล้วก็ ดี ซี เก้าสาม จี นะฮะเหลือรุ่นเล็กที่เป็น น่าจะเป็น ดี ซี เจ็ดสิบ นะครับที่ยังไม่ได้ทำนะฮะ ก็เดี๋ยวจะทยอยนะครับทำให้ครบเลยนะครับผม ในส่วนรถที่มีจำหน่ายในประเทศไทยนั่นเองนะ นี่ อืม ขึ้นมาเก็บได้เหมือนกันนะข้างบนน่ะฮะ ลองดูดิ นี่ เก็บได้ฮะได้ฮะ <laughs> ทีมงานของเรานี่สายบุกอยู่แล้วครับผม อ่า ขึ้นไปเกี่ยวให้เลยด้านบนนะ อันนี้เป็นดินครับผมเอาไว้ ในงานขุดนะครับผมนะ สร้างมาเพื่องานขุดเลยนะครับ หลากหลายครับแบบนี้ แบบเอาแบบเดียวเอาอยู่เลยทุกคนนะฮะเล่นทั้งเกี่ยวข้าวทั้งขุดดินนะครับ ใหญ่มากครับผมเล่นยังไม่ทั่วเลยนะตอนนี้ เอ้ยนี่ตรงนี้ได้ครับผมเราต้องขึ้นมาเกี่ยวด้านบนนะฮะ นี่โอ้โหโยกโยกโยก เป็นไงเป็นไง <laughs> ได้นะได้นะ ไอ้ ต้นอะไรเนี่ยต้นตาล นะฮะน่าจะเป็นต้นตาลครับ <laughs> นี่ครับผมเกี่ยวลอดมาฝั่งนี้ได้เลยนะ โหดมาก ทีมงานของเรา อ่ะได้จะได้ประมาณนี้ทุกคน เก็บ ขอบสุดไม่ได้ฮะ นี่เกี่ยวคล่องครับคันนี้ ดี ซี เก้าสาม G ครับผมมี G ด้วยนะฮะ ก็จะมีรุ่นน่าจะเป็นรุ่นพัดหรือเปล่านะ ดี ซี เก้าสามพัดนะ เขาบอกว่ารุ่นนี้จะมีแบบว่า จี พี เอส ในตัวครับผม ไม่ต้องติดตั้งเพิ่มนะ ก็สามารถใช้แอปนะครับผมในการดูรถได้เลยว่าอยู่ที่ไหนตำแหน่งไหนฮะ ก็ในการ วัดนะครับผมว่าทำงานไป กี่ไร่แล้วนะฮะ นี่ สะดวกสบายครับผม สำหรับรถจริงนะฮะ <laughs> รายละเอียดรถจริงก็จะ น่าจะ เขาเรียกอะไรนะ ผมไม่ได้เก็บรายละเอียดมา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเก็บมาแค่รูปทรงคล้ายๆนะครับ เก็บตรงนี้ให้ได้หน่อยอือหือ มันติดขอบดินนะฮะมันก็เลยเกี่ยวไม่ได้อะ เดี๋ยวเราเราลองถอยขึ้นไปหน่อยฮะ เอาคางมาหน่อยนิดนึง นี่ เอาคางนิดนึงเกี่ยวได้ครับ นี่ได้ได้อยู่ได้อยู่ ประมาณนี้ประมาณนี้ ไปครับ ลุยต่อ รุ่นนี้ผมทำเป็นล้อแถบยางนะครับผมให้ดูสมจริงนะฮะ จะไม่เหมือนรุ่นก่อนๆที่เป็นแบบว่า ยู วี texture ที่ ไม่มียางยื่นออกมาครับผมเป็นแผ่นเรียบๆนะฮะ texture หลอกตาเฉยนะครับผม แต่คันนี้นี่ มีตุ่มยางครับตุ่มยางครับผมเนี่ยออกมาฮะนี่ ทำให้รถดูสมจริงขึ้นครับ นี่ก็เกี่ยวนานกันนะฮะยังไม่เต็มอุ้มเลย มันใส่ข้าวจะบางทุกคน รวงไม่ค่อย ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่รวงไม่ค่อยเต็มนะฮะ <laughs> ระหว่างนี้ผมก็เล่นรอ Farming ยี่สิบห้านะ <laughs> ก็ รอรับชมได้เลยครับ อยากรู้ว่า ความสวยงามสมจริงมันจะขนาดไหนนะทุกคนเนี่ย รู้สึกว่า ดี ซี เก้าสาม จี นี่ ผมยังไม่ได้ทำลง Farming ยี่สิบสอง หรือเปล่านะไม่แน่ใจครับ ช่วงนี้ทำรถแล้วจำไม่ค่อยได้ครับ บางทีเล่นแล้วก็ลบทิ้งก็มีฮะลบไฟล์ทิ้งเลย มาหาอีกทีเอ้า ไฟล์หายไปแล้วนะ <laughs> เออ การหนักนะครับ ลงหลงลงหลงลืมนะทุกคนเออ เก็บให้เกลี้ยงเก็บให้เกลี้ยง เดี๋ยวงานหน้าเขาไม่จ้างอย่างนี้ทุกคนนะ นี่ แม่เกี่ยวนานซะด้วย ให้เต็มหรือยังเนี่ยไม่ได้เปิด อ่าตัวเลขอะไรนะเมนูไว้ดูฮะ <laughs> พูดไม่ค่อยถูกนะช่วงหลังๆนะ ขออภัยด้วยนะ เหมือนไม่ค่อยได้ พูดเท่าไหร่ครับผม <laughs> ลิ้นเริ่มพันเริ่มแข็งแล้วนะทุกคนเนี่ย นี่ เดี๋ยวจัดให้หนึ่งอุ้มทุกคน หนึ่งอุ้มนี่เกี่ยวเป็นโอ้โห ครึ่งชั่วโมงเลยนะ ตั้งไว้เท่าไหร่ไม่รู้เนี่ยผมความจุของ อุ้มเนี่ยเดี๋ยวผมดูก่อนแป๊บหนึ่งนะครับผมเปิด นี่ดูเลยแล้วกันนะครับ เราจะมาเปิดตรงนี้ฮะ เป็นอ่า ฮับครับผมนี่ เอช ยู อี ฮะ โอ้ ตั้งไว้ประมาณ ห้าพัน ทุกคน ก็ให้ประมาณห้าตันแต่ว่ารถจริงนี่มันได้ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด หรือเปล่าทุกคนนะ หนึ่งตันกับอีกเจ็ดสิบโลนะครับ นี่ก็เราก็จำลองเอาแล้วกัน ที่จริงมันเต็มนานแล้วนะ ฮะ ถ้าหนึ่งตันกว่านะ ใครที่สนใจคันนี้ฮะ ดี ซี ก็ สาม จี ครับผม มอดคูโบต้าในเกม Farming สิบเก้า นะครับ ติดต่อที่เพจใต้ล่างคลิปได้เลยนะฮะ ผมจะ ปล่อยที่ราคาประมาณน่าจะเป็น สามร้อยห้าสิบ บาทนะ ใครที่อยากได้ก็ ติดต่อทางเพจได้เลยครับ เป็นว่าผมจัดโปรให้แล้วกันนะฮะ สามร้อยห้าสิบ แล้วกันนะ นี่รายละเอียดตัวรถนะ งานตามคลิปเลยทุกคนนะครับ นี่ใครที่ดูดูคลิปนี้แล้ว ชื่นชอบอยากเอาไปเล่นนะฮะ จัดได้เลยครับผม นี่ ส่วนอุ้มนี่ ผม จะแก้เป็นให้เหลือสักประมาณ สองพัน แล้วกันทุกคนนะครับ จะได้แบบว่า ดูสมจริงหน่อยนะ ได้เกี่ยวนานขนาดนี้ทุกคนนะครับ นี่โห อันนี้เกี่ยวนานนะครับ มันเต็มช้าทุกคน นะดูไม่สมจริงนะ เกือบหมดแปลงอ่ะผมคิดว่านะ แต่ว่าเราก็ แปลงนี้มันก็ไม่ใหญ่มากทุกคนนะฮะ แล้วก็คิดว่าน่าจะพอดีใกล้เคียง น่าจะปรับไว้ที่หนึ่งหมื่นนะดูจากทรงเลย <laughs> เออ ไปฮะ อันนี้เราก็สมมุติว่า ข้าวมันรวงน้อยแล้วกันทุกคน ไม่ค่อยมีผลนะ ไม่ค่อยมีข้าวเปลือกนะทุกคนนะ พอเกี่ยวมามีแต่ฟางนะ <laughs> เออเนี่ย ประมาณนั้นนะ นี่ ดี ซี เก้าสาม จี ครับผมคันนี้นะ ก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับผมนะฮะก็สำหรับ อี พี นี้ก็ต้องลาไปก่อน เดี๋ยวเราจะรอรถมานะครับ เทข้าวนะ ไอ้จอรอตรงนี้ครับโอเคครับผมไว้เจอกันใหม่ครับผมใครที่ชอบก็ ฝากกดไลค์ด้วยแล้วกันนะ ใครที่อยากได้หมดก็ติดต่อเพจใต้ล่างคลิปนะฮะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายครับผม